สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเพชร Free Fire ถูกๆ ราคาคุ้มๆ แบบปลอดภัย 100%นะครับผมขอแนะนำร้านนี้เลยนะครับ Melo Top Up เกี่ยวกับการเติมเกม Free Fire และเกมอื่นๆ ต่างๆ อีกมากมายนะครับ เติมง่ายๆครับ ใช้เพียงแค่ UID ของตัวเองนะครับสำหรับใครที่สนใจนะสามารถคลิกลิงก์เพจใต้คลิปหรือว่าสะดวกแอดไลน์ฮะสามารถแอดไลน์ไปที่ Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับเติมเกมคุ้มๆเติมปลอดภัย 100%ต้องร้าน Melo Top Up นะครับอย่าลืมกันไปเติมกันเยอะๆนะครับ
ก่อนที่จะมามีเกม Free Fire นะฮะ ก็จะมีเกมอื่นๆมาก่อน Free Fire ที่เป็นแนว Battle Royale นะฮะ แล้วเกมพวกนี้ก็ได้ถูกปิดไปหรือว่าอาจจะไม่ค่อยมีคนนิยมเล่นนะฮะ เพราะว่าสิ่งที่แบบทำให้เกมน่าเบื่อนะ ก็จะมีหลายประเด็นด้วยกันอาจจะเป็นเพราะเรื่องของระบบเกมหรือว่าเรื่องของผู้เล่นนะทำให้เกมมันน่าเบื่อนะฮะ เลยทำให้เกมถูกปิดไปหรือว่าคนเล่นน้อยลงนะครับ โอเคครับ วันนี้ทางเอลิก้าก็จะได้มาจัดอันดับเกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้เกม Free Fire น่าเบื่อขึ้นนะ ก็จะมีทั้งหมด 5 อันดับนะครับทุกคนโอเคครับ ก่อนจะไปดูคลิปก็อย่าลืมเลื่อนลงไปกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเอลิก้ากันด้วยนะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลย
Ain't no sunshine when she's gone.
มาอยู่กับอันดับที่ 5 นะครับ ทุกคนก็ยังอยู่ในเรื่องของสังคมเกม Free Fire นะ ตอนนี้สังคมเกม Free Fire มันก็ไม่ได้แบบดีอะไรมากนะฮะ ก็จะมีปัจจุบันนี้ก็จะมีคนด่ากันบ้าง หรือว่าแบบอะไรประมาณนี้นะ เรื่องด่ากันนี่เป็นเรื่องปกติของเกมอยู่นะฮะ แล้วก็เป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้เกมของ Free Fire น่าเบื่อมากขึ้นนะ ทำให้คนเล่นน้อยลงนะ แล้วก็ในเรื่องของการซ้ำศพหรือว่าอะไรทำนองนี้ฮะ ก็จะมีแบบดราม่าบ้าง เรื่องก๊อปนู่นก๊อปนี่บ้างสำหรับ Free Fire นะก็จะมีดราม่าเรื่องแบบนี้เยอะมากนะฮะ เรื่องพวกนี้อาจจะเป็นแบบเรื่องปัญหาอาจจะดูแบบเล็กๆนะ แต่จริงๆมันเป็นปัญหาที่ใหญ่มากเลยนะครับสำหรับสังคมเกม Free Fire นะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เกมน่าเบื่อขึ้นมากเลยนะครับทุกคนครับมาอยู่กับอันดับที่ 4 นะฮะ เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยนะครับสำหรับเรื่องแรงค์ลดนะฮะ เรื่องนี้จะแบบเป็นเรื่องที่แบบใกล้ตัวที่สุดเลยสำหรับการเล่นแรงค์ของคนสายเก็บแรงค์นะฮะ สมัยนี้ก็จะมีแบบอะไรล่ะ เก็บแรงค์โหมด 4v4 แล้วก็โหมดธรรมดานะ ทำให้แบบเกิดความหลากหลายในการเก็บแรงค์นะ ทุกคนที่ตั้งใจเล่นก็จะมีความรู้สึกที่แบบอยากได้ดาว อยากได้แต้มนะ พอเวลาเล่นแบบมาแล้วแบบ แรงลดเจอทีมไม่ดีหรือว่าเจอคนออกในเกมนะเจอคนโยนเกมก็จะเกิดอาการหัวร้อนนะฮะแล้วก็แบบแรงลดมาแล้วแบบยังไงอะทำให้เกมน่าเบื่อขึ้นเลยไม่อยากเล่นนะผมก็เป็นเหมือนกันนะหนึ่งในนั้นนะฮะทำให้แบบเกิดอาการแบบน่าเบื่อเอ้ยไม่อยากเล่นแล้วแบบเล่นเกม2เกมก็ไม่อยากเล่นต่อไปนะอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งปัญหาที่ทำให้เกม Free Fire น่าเบื่อนะฮะสำหรับใครที่แบบเจอปัญหานี้ก็สามารถบอกผมใต้คลิปได้เลยนะฮะว่าเจอปัญหานี้มาหรือเปล่านะทำให้เกมน่าเบื่อไหมทำให้ตัวเราน่าเบื่อหรือเปล่านะสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ มาอยู่กับอันดับที่3นะฮะปัญหานี้ก็จะมีตั้งแต่เปิดเกมยันปัจจุบันนะก็คือในเรื่องของระบบเกมนะฮะสมัยนี้ Free Fire คือแบบระบบเกมมันก็ดีขึ้นนะแต่ก็ไม่ถือว่าดีมากสำหรับเกมอื่นๆที่เป็นแนว Battle Royale เหมือนกันเนาะเพราะว่าทาง Free Fire ก็ได้ส่วนมากจะเป็นอัปเดตในส่วนของไอเทมหรือว่าแฟชั่นมากกว่านะฮะทำให้แบบ เรื่องระบบเกมมันก็ไม่ได้ดีมากเท่ากับเกม Battle Royale อื่นๆนะทำให้เกมมันน่าเบื่อขึ้นเลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของอะไรอะ damage bug บ้าง ice wall bug บ้างหรือว่าในช่วงของ มีกิจกรรมอะไรก็แบบสามารถเข้าไม่ได้นะฮะก็จะประมาณนี้ฮะทำให้เกมรู้สึกน่าเบื่อขึ้นมาเลยฮะสำหรับเรื่องระบบเกมนะทุกคนเบื่อระบบเกม Free Fire หรือเปล่าฮะผมว่ามันก็ดีอยู่พอสมควรแหละแต่เกิดเทียบกับเกม Battle Royale อื่นๆนะผมว่ามันยังสู้ไม่ได้นะสำหรับระบบเกมของ Free Fire นะครับทุกคนครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับอันดับที่3นะเกี่ยวกับเรื่องของระบบเกม Free Fire นะครับ ก็มาอยู่อันดับที่2นะฮะปัญหานี้คือแบบเป็นปัญหาที่สามารถแก้ได้ด้วยตัวเราเองนะฮะก็จะคือปัญหาของการเล่นเกมไม่เก่งนะปัญหานี้สามารถแก้ได้ก็คือเราต้องฝึกเล่นบ่อยๆนะฮะปัญหานี้ก็จะเป็นปัญหาที่ทำให้เราเบื่อเกม Free Fire นะเพราะว่าเราเล่นไม่เก่งไงเราลงไปเราก็ตายเราสู้คนอื่นไม่ได้ยิ่งสมัยนี้คนเล่น Free Fire ก็จะแบบโอ้โหเล่นโหดมากคือแบบลากหัวคมมากแบบชาร์จนู่นชาร์จนี่ตั้ง ice wall แบบโหดมากผมก็เหมือนกันฮะก็เจอปัญหานี้เหมือนกันตัวผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะฮะผมพูดเลยว่าตัวผมเล่น Free Fire ไม่เก่งเลยนะฮะก็จะพยายามไปเรื่อยๆฮะพยายามเล่นให้ดูดีเล่นให้น้องๆดูนะฮะว่าผมจะเล่นได้ประมาณไหนปัญหานี้ก็สามารถแก้ได้นะทุกคนนะเพียงแค่ฝึกบ่อยๆเล่นบ่อยๆปัญหานี้ก็จะหายไปนะครับแล้วก็เป็นปัญหาที่แบบไม่ได้แบบสำคัญมากเลยนะเพราะว่าปัญหานี้ทุกคนสามารถแก้ไขด้วยตัวเองได้เนาะโอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับ มาถึงอันดับที่1นะฮะก็จะเป็นในเรื่องของโปรและสคริปต์นะฮะโอ้โหปัญหานี้เป็นปัญหาที่ทำให้การเล่น Free Fire เป็นเกมที่น่าเบื่อขึ้นมาทันทีนะฮะปัญหานี้มีตั้งแต่เกมเปิดยันปัจจุบันนะฮะเป็นปัญหาที่แบบแก้ไม่ได้เลยถ้าเกิดโปรไหนที่แบบโดนแบนไปแล้วมันก็จะมีโปรใหม่ๆมาเรื่อยๆฮะปัจจุบันนี้ไม่ได้มีแค่โปรอย่างเดียวฮะมีสคริปต์ด้วยมันจะดูดหัวนะโอ้โหแบบพวกนี้ก็แบบ มันหมดยากจริงนะไอ้ปัญหาพวกนี้มัน เห็นแล้วหงุดหงิดเจอตลอดเลยปัญหาพวกนี้ไม่ไหว โอ้ปัญหาแบบทุกคนรู้จักคำว่าสคริปต์ปะไอ้สคริปต์นี่มันดูดหัวนะไอ้นี่ก็แบบหนักเหมือนกันนะถ้าเกิดหนักกว่านี้ก็โปรแบบโปรไปเลยแบบดูดหัว 100% หรือว่าแบบขับรถทะลุอะไรประมาณเนี้ย hack map อันนี้ก็ไม่ไหวจริงๆฮะสำหรับพวกนี้โอ้โหผมก็ไม่รู้ว่าจะทำไงเหมือนกันฮะอยากให้ทาง Garena Free Fire แก้ไขมากเลยฮะแต่ก็แบบแก้ไขยังไงมันก็มีมาเพิ่มเรื่อยๆฮะสำหรับคนที่แบบสร้างโปรสำหรับไอ้พวกที่แบบช่องแจกโปรแจกสคริปต์อะไรนี่ก็แบบเลิกได้เลิกนะฮะมันทำให้เกมน่าเบื่อขึ้นมานะฮะโอ้นี่ไม่ได้โกรธนะนี่ไม่ได้โกรธเลยไม่ได้โกรธอะไรไม่ได้โกรธจริงๆนะ <laughs> โอเคฮะนี่ก็จะเป็นอันดับที่1นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของโปรและสคริปต์นะฮะเป็นปัญหาที่แบบ ใหญ่มากเลยนะฮะโอ้โหไม่ไหวจริงๆปัญหานี้ โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการจัดอันดับ 5 อันดับสิ่งที่ทำให้เกม Free Fire เป็นเกมน่าเบื่อนะทุกคนชอบอันไหนก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าใครที่แบบมีแบบความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้ Free Fire น่าเบื่อเพิ่มนะสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็อยากรู้ว่าในความคิดของทุกคนว่ามีอะไรแบบที่แบบทำให้ทุกคนแบบเบื่อในการเล่น Free Fire บ้างสำหรับผมในความคิดผมนะก็จะมีทั้งหมด5อันดับนี้นะครับสำหรับอันดับพวกนี้นะฮะก็จะมีที่เกี่ยวกับระบบเกมบ้างหรือว่าเกี่ยวกับคนเรานะที่ทำให้เกมมันน่าเบื่อนะฮะอะไรที่มันเกี่ยวกับคนเรานะคือแบบพอได้คือพอครับอย่าไปหาทำนะมันทำให้เกมไม่น่าเล่นนะฮะและอีกอย่างครับเกี่ยวกับระบบเกมก็อยากจะฝากไปถึงทีมงาน Garena Free Fire นะช่วยแบบปรับระบบให้มันดีกว่านี้แบบเข้มงวดกว่านี้คลิปต่อไปนะฮะจะเป็นคลิปจัดอันดับเกี่ยวกับอะไรทุกคนก็สามารถรอติดตามได้เลยนะครับหรือว่าใครอยากให้ผมจัดอันดับเกี่ยวกับอะไรสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็อยากถามความคิดเห็นของทุกคนเหมือนกันว่าอยากให้ผมจัดอันดับเกี่ยวกับอะไรนะตอนนี้ก็แบบสมองตันมากเลยไม่รู้จะจัดอันดับเกี่ยวกับอะไรแล้ว <laughs> ตันมากเลยสมองตอนนี้นะโอเคครับทุกคนก่อนจะจากลากันไปก็อย่าลืมเลื่อนลงไปกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเอลิก้ากันด้วยนะครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ รักทุกคนจังเลย <laughs> บ๊ายบายครับ